เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ แทรกเตอร์ยันม่ารุ่น EF494T คันนี้นะคะ สภาพเครื่องเดิมๆค่ะตัวนี้ นี่ค่ะ สวยเดิมไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ จุด mark จากโรงงานอยู่ครบนะ แบตเตอรี่ด้านหน้าเราใส่เป็นแบตใหม่ให้นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ จดทะเบียนปี 60 นะคะสำหรับคันนี้ ชั่วโมงทำงานค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 635 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยทำงานน้อยค่ะ 635 ชั่วโมง ระบบเกียร์ เกียร์หลักนะคะ 9 เกียร์เดินหน้า 9 เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัยนะคะ ขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัวค่ะ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ บริเวณเบาะนะคะนี่ค่ะ ตัวเบาะนั่งนุ่มๆนะคะ ตัวหลังคางามๆค่ะ คันนี้สีสันเป็นสีสันเดิมนะคะ นี่ค่ะ บอดี้สีสันเดิมสภาพสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ ท่านใดที่กำลังมองหา 49 แรงสวยเดิมอยู่ คันนี้ปิ่นแนะนำเลยนะคะ สภาพงามมากๆค่ะ นี่ค่ะ ยางคู่หน้าเราจัดยางใหม่นะคะ ยางคู่หลังเป็นยางสภาพสวยนะคะ เป็นยางเดิมสภาพสวยๆ ส่วนด้านท้ายก็งามๆค่ะ PTO พร้อมใช้เลย นี่ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่ 49 แรงม้าจากค่ายยันม่าสวยเดิมพร้อมลุยนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะสำหรับคันนี้ค่ะ ใบมีดดันดีนาแล้วก็ผานไถใหม่ ราคาเพียง 388,000 บาทเท่านั้นนะคะ 388,000 บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ